สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับปักหลังของเดือนมิถุนายน ปี หกหก นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ นะคะ มิถุนายน เดินทางมาถึงคิวของชาวตุลนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตก แล้วก็แบบของไทยค่ะ ไม่ fix นะคะ เป็นดวงทั่วไปที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบัน เช่น มีคนคุยนะคะ มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าโสดอยู่นะคะ ยังไม่มีใครเลย ก็ดูดวงคนโสดเนาะ แล้วก็มีอีกสถานะหนึ่งก็คือรอรักเก่านะคะ สามใบข้างบนเป็นตัวตนของคุณนะคะ คุณตุล สามใบข้างล่างเป็นตัวตนของคนรัก ท้ายสำรับมี Hermit ช่วงนี้อาจจะเก็บตัวเงียบหน่อยนะคะ ไม่ค่อยพูดค่อยจากัน ถ้ามีอะไรไม่มองว่าคุณจะยังเลือกที่จะไม่คุยกันนะคะ อาจจะพยายามที่จะทำความเข้าใจมากกว่าที่อยากจะมาเถียงหรือว่ามีปัญหานะคะ ก็ต้องเดาใจกันหน่อยในช่วงนี้เนาะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ มีเก้าดาบขึ้นมากับหัว มี The Hierophant แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญกับหัว ถึงแม้ว่าคุณจะยังมีเรื่องที่หงุดหงิดกวนใจบ้าง ยังไม่พอใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ไพ่ Hierophant นั้นบ่งบอกถึงคนที่มีวุฒิภาวะนะคะ สามารถที่จะเข้าใจสถานการณ์หรือว่าเข้าใจในตัวคนรักได้มากขึ้นนะ เอ่อ แล้วก็ไพ่เก้าดาบขึ้นมากับหัวเนี่ย มันก็บ่งบอกว่าไอ้ความไม่สบายใจนะคะของคุณในอดีตที่มันเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันหมดไปแล้ว ช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจความรักมากขึ้น ทำให้คุณปลงได้นะคะ แล้วก็มีการปล่อยวางนะ อันนี้ถือว่าดีนะคะ แฟนคุณนะคะได้หกคทา มีเก้าถ้วยกับหัว แล้วก็มี เอ่อ The Chariot นะคะ คุณสองคนเนี่ยมีพลังงานเนื้อคู่กันนะคะ แต่ว่าเป็นคู่ที่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะ ก็อาจจะหมายถึงคนที่อยู่ไกลกันก็ได้ คนต่างชาติไปเลยก็ได้ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีความคิดเห็นในด้านใดด้านหนึ่งที่ไม่ตรงกัน หรือมีข้อขัดแย้งบางอย่างนะคะ ที่มันค่อนข้างสำคัญต่อความสัมพันธ์เนาะ แต่ไม่มองว่าแฟนคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้แฮปปี้นะคะ เวลาที่มีข้อขัดแย้งหรือว่ามีการเข้ากันไม่ได้อะ เขาพยายามที่จะปรับตัวอยู่นะ ไพ่หกคทามันบ่งบอกถึงคนที่พยายามที่จะเอาชนะใจของคนรักอะนะคะ พยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้น ยังไงแฟนคุณเนี่ยเขามีความหวังในความสัมพันธ์อยู่แล้ว เขาไปต่อแน่นอนนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า คุณก็อาจจะเข้าใจสถานการณ์ได้ดีกว่าเขาเท่านั้นเองนะ ดูแล้วหน้าไพ่โอเคนะคะ ต่างคนต่างอยากไปต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ท้ายสำรับนะคะ มี Wheel Fortune ขึ้นมากับหัว ถึงแม้ว่าจะขึ้นมากับหัว แต่ก็เป็นไพ่ที่มีพลังบวกมากๆนะคะ แปลว่าเดี๋ยวจักรวาลเนี่ยจะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณทั้งคู่ ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ให้เวลาจักรวาลทำงานนิดนึงเนาะ มีไพ่เจ็ดดาบกับหัวนะคะ มีไพ่แปดเหรียญกับหัว แล้วก็ Eight of Swords ที่กับหัว ช่วงนี้ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีเนาะ ทั้งตัวเราแล้วก็แฟนนะคะ อาจจะมีแบบหวั่นไหวบ้างนะคะ เวลาที่ต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรค หรือว่ามีการเถียงกันอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะต่างฝ่ายต่างแรงได้เหมือนกัน ต้องพยายามควบคุมให้ดีนะ แปดเหรียญกับหัวนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่สม่ำเสมอ อย่างที่บอกค่ะว่ามันยังไม่ได้ถึงจุดที่เข้าใจกันได้ทุกเรื่อง ดังนั้นเนี่ยมีอะไรเล็กน้อยก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่าเจ็ดดาบกับหัวแล้ว แปลว่าอุปสรรคใหญ่ๆเนี่ยหมดไปแล้วนะ ผ่านสิ่งที่มันแย่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประคับประคองกันไปนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองค่ะ มาพยากรณ์กันต่อเลยนะคะ กับไพ่ Oracle ได้ไพ่ดีนะคะ โอเค ไพ่ดีมากๆนะ สำหรับ Romance Angels นะคะ มี Make the Effort นะคะ มี True Love แล้วก็ It is safe for you to love เดี๋ยวก็จะมีการเสียสละให้แก่กันและกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายแหละ มีความพยายามที่จะไปต่อนะคะ เหมือนในหน้าไพ่ทาโร่ True Love นะคะ ก็คือรักแท้ คู่แท้นะคะ เนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำให้อยากไปต่อด้วยกันทั้งคู่เนาะ มีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ It is safe for you to love มันปลอดภัยนะคะ ที่จะยังมีความหวังแล้วก็ไปต่อกับคนรักคนนี้นะคะ คอนเฟิร์มเลยนะ มาปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะ จาก Angel Answer ใครอยากเปิดไพ่ส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ It's up to you นะคะ Look for sign แล้วก็ wait ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรานะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคุณคิดบวกเนี่ย พลังงานบวกจะเข้ามาได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็อยากได้อะไรก็ให้คิดแบบนั้นนะคะ อย่าคิดในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะ ไพ่ Look for sign นะคะ จะตัดสินใจอะไรเนี่ย ก็ตัดสินใจไปตามลางสังหรณ์ได้เลย เพราะว่าจักรวาลส่งสารผ่านมาทางลางสังหรณ์นะคะ มาดลจิตดลใจคุณ ไพ่เวทก็คือการให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าจักรวาลกำลังพยายามจะช่วยเหลือคุณทั้งคู่ด้วย ก็ให้เวลานิดนึงนะ เดี๋ยวบางทีเนี่ยปัญหามันจะแก้ไขได้ด้วยตัวของมันเองเลยนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานจักรวาลนะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวตุลแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องเมเม่ Channel กันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าช่องเมเม่ Channel เนี่ยมีดวงรายวันเป็นดวงความรักให้ดูทุกวันนะคะ ใครไม่เคยรับชมเนี่ยเข้ามาติดตามรับชมได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาสี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าคุณไม่อยากนอนดึกเนี่ยคุณสามารถดูในตอนเช้ารวดเดียวเลยก็ได้นะคะ เมย์แยกให้ทั้งสิบสองราศีเลยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมเม่มาแนะนำหินแบริลนะคะ เป็นหินมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย หินชนิดนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ค่ะ ทำให้คุณมีบุคลิกที่น่ารักสดใสนะคะ แล้วก็คิดบวก ทำให้เกิดความสามัคคีกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็หินชนิดนี้ยังช่วยให้คุณมีสติ มีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด สาม เส้น สาม ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ เก้าจุดห้า มิล แล้วก็มี สิบสี่ มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz Madagascar แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ chiyo underscore stone ได้เลยนะคะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chiyo underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ